สวัสดีค่ะ พบกับนุชเช่นเคยนะคะ ในช่อง Mama Boonyamee คลิปนี้พามาทำเมนูปาท่องโก๋ กรอบนอกกลวงใน เหนียวนุ่มนะคะ แถมยังไม่อมน้ำมันด้วยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายมากๆค่ะ ทุกคนทำตามกันได้ที่บ้าน ไม่ใส่แอมโมเนีย ไม่ใส่เบกกิ้งโซดา หมักเพียง 30 นาทีนำมาทอดจะได้หน้าตาปาท่องโก๋ออกมาแบบนี้เลยค่ะ รสชาติอร่อยเหมือนซื้อกินที่ร้านเลยค่ะ ไปดูวิธีทำกันค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ 2 ถ้วยตวง เกลือ 1/2 ช้อนชา ผงฟู 1 ช้อนชา น้ำตาล 3 ช้อนชา ยีสต์ 1 ช้อนชาค่ะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยน้ำอุ่น 100 ml ค่ะ ค่อยๆใส่ไปนะคะ แป้งแต่ละชนิดความหยาบความเบาจะแตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นค่อยๆใส่แป้งค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆ ให้แป้งเกาะตัวกันดีนะคะ แป้งบางตัวอาจจะใช้น้ำไม่ถึง 100 ml นะคะ สังเกตแป้งที่ได้จะเกาะตัวกันนะคะ ให้เหลือเป็นฝุ่นบ้างเล็กน้อยค่ะ แต่ถ้าเกิดแป้งแฉะเกินไปนะคะ ใส่น้ำเยอะเกินไปแล้ว สามารถเพิ่มแป้งลงไปเพื่อลดความแฉะของแป้งค่ะ เมื่อได้แป้งลักษณะนี้แล้วนะคะ ใส่น้ำมันรำข้าว 15 ml ค่ะ แล้วนวดด้วยมือค่ะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแป้งจะมีความเนียน ใช้เวลานวดอยู่ที่ประมาณ 3 นาทีก็ได้แล้วค่ะ เมื่อเนียนแล้วนะคะ เราใช้ฟิล์มปิดค่ะ หรือถ้าไม่มีฟิล์มนะคะ สามารถใส่ถุงพลาสติกหรือว่าผ้าคลุมได้ค่ะ พักแป้งไว้ 30 นาทีค่ะ เมื่อครบ 30 นาทีแล้วนะคะ นำแป้งออกมาคลึงค่ะ โดยก่อนจะคลึงนะคะ เราจะโรยแป้งนวลลงไปด้วยนะคะ กันติด ใช้มือดึงแป้งค่ะ ดึงยืดออกไปให้เป็นเส้นยาวแบบนี้นะคะ หากมีพื้นที่มากๆนะคะ ก็ไม่ต้องตัดแป้งออกก็ได้ค่ะ คลึงทั้งเส้นได้เลย นุชไม่มีพื้นที่นะคะ พื้นที่มีน้อยก็เลยต้องตัดแบ่งแบบนี้นะคะ จากนั้นใช้ไม้คลึงให้เป็นแผ่นยาวออกมาแบบนี้ค่ะ ไม่บางและไม่หนาจนเกินไปนะคะ จากนั้นค่ะ ตัดแป้งออกเป็น2ส่วน แล้วตัดเป็นชิ้นนะคะ ตามขนาดที่เราต้องการค่ะ เมื่อได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ นำไม้นำมาจุ่มน้ำแล้วก็ทาลงไปตรงกลางแป้งค่ะ หากอยากให้แป้งนะคะ มีความอ้าออกให้โรยแป้งนวลค่ะ แล้วก็จุ่มน้ำแค่ตรงกลางนิดๆก็พอค่ะ ส่วนอันนี้อยากให้มันติดเยอะนะคะ ก็เลยต้องใส่น้ำตรงกลางแป้งเยอะหน่อย เป็นแถบยาวแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็ประกบแป้งเข้าหากันเลย เสร็จแล้วพร้อมลงทอดค่ะ ใช้ไฟกลางในการทอดค่ะ ก่อนจะนำแป้งลงไปทอดให้ดึงแป้งออกนิดนึงนะคะ ค่อยๆทอดแป้งไปเรื่อยๆ จนแป้งมีความฟูและเหลืองกรอบค่ะ ฝากกดติดตามช่อง Mama Boonyamee กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เหลืองฟูได้ที่แล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เพียงเท่านี้ก็ได้แล้วค่ะสำหรับเมนูปาท่องโก๋ กรอบนอกเหนียวนุ่มกลวงใน อร่อยทำเองได้ง่ายๆ รสชาติเหมือนไปซื้อที่ร้านเลยค่ะ ทานกับข้าวต้ม น้ำเต้าหู้หรือกาแฟเข้ากันเข้ากันค่ะ